BRIC Superbike Championship สองพันสิบหก นี่คือการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบ ชิงแชมป์ประเทศไทย รายการเดียวที่มอบโอกาสให้นักบิดทั่วฟ้าเมืองไทย ได้สัมผัสกับสนามระดับโลก พร้อมชิงตั๋วเข้าร่วมการแข่งขันในรายการ World Superbike Championship และ Asia Road Racing Championship เปิดฉากขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ สมกับการรอคอยกับนักแข่งกว่า สองร้อย ชีวิตที่มีความฝันและความหวังที่จะก้าวไปสู่ระดับ international มาร่วมแข่งขันอย่างคึกคัก ขับเคี่ยวกันแบบสนุกสูสีโค้งต่อโค้งกับนักบิดชั้นแนวหน้าของเมืองไทย เพื่อเป็นสุดยอดนักบิดอันดับหนึ่งโค้งสุดท้ายของการแข่งขันตื่นเต้นทุกวินาที ตาต่อตา ฟันต่อฟัน เชือดเฉือนกันแบบสนุกเร้าใจเพื่อช่วงชิงตำแหน่งบนโพเดียม บทสรุปของการแข่งขันที่ต่อสู้ขับเคี่ยวกันมาทั้งสี่สนาม ปิดฉากอย่างยิ่งใหญ่ด้วยชัยชนะและรอยยิ้มแห่งมิตรภาพจากผู้เข้าแข่งขันและขอขอบคุณครอบครัวนักแข่งทุกท่านที่มาร่วมสร้างความสนุก สร้างมิตรภาพ มาร่วมเติมเต็มคำว่าเพื่อน ให้กับวงการมอเตอร์สปอร์ตไทย พร้อมความฝันที่จะก้าวสู่อนาคตกับการแข่งขันในระดับโลก สนาม Chang International Circuit จะยังคงตอกย้ำความมัน สนุก เร้าใจ ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เพื่อตอบแทนแฟนมอเตอร์สปอร์ตที่ให้การตอบรับและสนับสนุนการแข่งขันอย่างดีเสมอมา เรายังคงสานต่อในการเดินหน้าจัดการแข่งขัน BRIC Superbike Championship โดยเป็นรายการแข่งขันรถจักรยานยนต์ที่มีเงินรางวัลสูงที่สุดในประเทศไทยในปี สองพันสิบเจ็ด ต่อไป ขอขอบคุณ เครื่องดื่มตราช้าง รถยนต์และรถจักรยานยนต์ HONDA บริษัทปตทจำกัดมหาชน รถจักรยานยนต์ YAMAHA บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด สามารถไอโมบาย ธนาคารไทยพาณิชย์ ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี True Vision บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน